ในขณะที่ผมกำลังท้าคุณภูคันโอเวอร์ดากอนฉายา Slayer of God ท้า PVP เขาเพื่อจะหาคลิปลงช่องนั่นเองครับผม ตอนนั้นผมก็ท้าเขาไปสู้นะฮะดูเหมือนว่าเขาจะตอบรับด้วยการข่มขวัญผมด้วยการใช้ skill ฝนดาวตกนะครับผมแล้วก็ผมก็แบบ oh my god ลืมสู้แล้วครับผมตอนนี้นะครับผมก็สู้กับเขาอย่างเมามันนะผมก็แบบโอ้มาตายครับผมทุก skill ยัดทุก skill ที่มีครับสแปมทุก skill ที่มีเลยนะครับเพื่อหาคลิปลงนั่นเองแล้วเขาเปิดบทวิสียัดผมนะผมรู้ชะตากรรมไปว่าผมคงไม่รอดแน่ๆเลยนะครับผมนะผมก็โดนเขา combo ปุ๊บปุ๊บปุ๊บสุดเท่นะครับผมเป็น combo ที่ผมยังว้าวนะว่าทำไปได้ยังไงเนี่ยจากนั้นผมก็นะรู้ชะตากรรมว่าคนนี้ช่างแข็งแกร่งยิ่งนักเพราะฉะนั้นเราต้องสู้อีกรอบนึงดังนั้นผมก็พิมพ์ไปว่า GG นะเพื่อเป็นการให้เกียรติกัน แต่สิ่งที่เขาพิมพ์มาก็คือ EZ นะครับซึ่งผมไม่เข้าใจความหมายว่าอะไรนะ จากนั้นผมก็เริ่มทำการสู้กับเขาอีกรอบหนึ่งนะเป็นความสู้ที่แบบยังเมามันแล้วผมกำลังแบบโอ้สนุกมากครับนะไม่อยากเชื่อจะเจอคนที่สู้นะเพราะว่าหาคนสู้มันช่างยากเหลือเกินนะจากนั้นก็มีใครไม่รู้นะบุรุษปริศนานะเข้ามาสู้ด้วยผมก็เลยงงว่าใครวะเนี่ยมาจากไหนวะเนี่ย แบบเอ้างั้นผมก็ได้แต่ยืนดูแล้วกันโอเคครับผมให้เขาสู้กันไปนะ ในขณะที่บุรุษปริศนานะสู้กับภูคันนะผมก็ได้ยืนดูนะเพราะผมไม่อยาก2-1นะมันเป็นการไม่ให้เกียรติกันนั่นเองจากนั้นนะคุณอะไรนะคนบุรุษปริศนาก็เริ่มเล่นงานผมนะแล้วก็ combo สุดเท่ใส่ผมนะผมก็ตายแล้ว จากนั้นผมก็พิมพ์นะว่า GG นะโหดมากแล้วผมนะโหดมากเดี๋ยวผมเพิ่งดูนะคุณภูคันนี้พิมพ์ว่าอะไร no GG นะผมก็โอเคไม่เป็นไรครับจากนั้นผมก็พิมพ์ไปว่าโอ้อีกสักรอบได้ไหมอ่ะสนุกอ่ะมา เขารู้สู้กับผมนะจากนั้นก็เริ่มสู้ชุ่มชังชุ่มชังชังนะครับผมก็ ผมมี skill อะไรผมยัดหมดเลยนะผมมองอะไรไม่เห็นสักอย่างนะบอกตรงๆว่ามึนมึนมากครับแต่วันนั้นสู้แบบปุ่มปั๊มปุ่มปั๊มเลยนะดูดิครับผมปั๊มปั๊มปั๊ม ผมแบบอุ้ยอยู่ไหนเนี่ยผมโคตรตาลายครับเล่นไปเล่นมาก็ตาลายจากนั้นเขาก็เริ่มใช้ skill ผลซองนะ combo ใส่ผมผมแบบมึนตึ๊บเลยครับแล้วผมก็ตาย จากนั้นนะผมก็พิมพ์บอกเขาไปว่าคุณนี่ช่าง combo ได้สุดยอดมากนะผมทำได้แค่สแปมเนี่ยเขาบอกว่าไม่เป็นไรนะผมถ้านายฝึกนายก็จะแข็งแกร่งขึ้นเขาก็จะบอกผมนะว่าเออไปฝึกมานะผมก็แบบโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะไปฝึกนะครับผมเขาก็บอกว่านายต้องทำอย่างนี้นะไปฝึกใหม่นะให้เก่งนะวันนั้น แล้วผมก็นึกได้ว่าผมมีปรมาจารย์ด้านความเร็วอยู่ ซึ่งผมจะไปหาเขาอยู่ที่ใต้บาดาลนะครับผมก็เจอเขาแล้ว นะจะไปหาเขาให้เขาสอนปรมาจารย์ด้านความเร็วนะเขาสามารถสอนผมได้นั่นเองจะให้เขาสอนนะครับ combo นั่นเองครับแต่อยู่ดีเขาก็หายไปนะแบบหายไปเลยนะผมก็แบบเฮ้ยอะไรวะเนี่ย วิญญาณหลอน อาจารย์คนนี้ช่างไม่อยู่กับที่นะครับผม เอองั้นก็หาที่ใหม่แล้วกันก็กลับบ้านนะฮะ แล้วผมก็เจอเขานะซึ่งเขาอยู่ค่อนข้างไกลผมไม่รู้ว่าตอนนั้นมันมีอะไรเขาไปอยู่ตรงนั้นได้ไงก็เดินตามไปนะผมก็แบบ โอ้โหไกลมากนะกว่าจะไปถึง ด้วยความที่ว่าเขาเป็นด้านความเร็วผมก็เลยรู้สึกท้อนะว่าตามไม่ทันจริงๆอะผมก็เลยฆ่าตัวตายเลย ผมก็เลยคิดว่าจะ combo ทำไมฮะไม่จำเป็นนะสแปมดีกว่านะครับก็เลยมาสแปมหาคนสู้ด้วยนะครับผม แต่ผมก็เจอคนนะคนหนึ่งนะอยู่ดีเขาก็แบบมาจะมาสู้กับผมนะจะมา PVP ด้วยนะผมก็เริ่มสู้กับเขาอย่างเมามันนะมองปุ๊บปั๊บกันเลยทีเดียวซึ่งคนนี้ต่างจากกับคนที่ผมเคยสู้มาทั้งหมดเพราะว่าคนนี้เขาค่อนข้างเร็วเป็นผลประตูแล้วก็ค่อนข้างจะ combo ได้โหดมากครับอยู่ดีๆผมก็ในขณะที่ผมกำลังแบบสู้กับเขาอย่างเมามันอยู่ดีครับผมก็เกิดอยู่ดีกลายเป็น combo ซะงั้นแบบอยู่ดีก็เป็น combo แบบจินตนาการขึ้นมาอะไรวะเนี่ยเล่นกันไปมา กลายเป็น combo เยอะจากสแปมกลายเป็น combo นะจากนั้นก็เริ่มสู้นะก็สู้กับเขานะสักพักปุ๊บอ้าว combo ผมติดเฮ้ยผมงงเฮ้ยเดี๋ยวนะนี่ผมไปได้ไงวะเนี่ยก็เลยเอ็กเลยครับผมแอคเลยจังหวะนี้แอคเลยครับจากนั้นผมก็โดนเขาตบยับเลยครับปุ๊บปับปุ๊บปับนะก็โดนเขาตบไป2-1นะครับผมก็แบบ Oh my god แล้วผมก็คุยกับเขาว่า GG นะผมเป็น combo แบบระดับพระเจ้านะครับผมเป็น combo ที่โหดมากนะเขาก็บอกว่าผมทำได้แค่สแปมเท่านั้นเองนะครับผมแต่ว่าคนคนนี้เขาบอกว่าสิ่งที่นายทำมันไม่ใช่สแปมเลยมันคือ combo ชัดๆนะเขาบอกว่านายสุดยอดมากนายเป็น ผู้ใช้ผลควบคุมในการสู้ combo นะซึ่งผมก็แบบเฮ้ยอยู่ดีผมก็โดนชมรู้สึกดีจังเลยอยู่ดีก็ กลายเป็น combo ซะงั้นนะแต่ผมก็คิดว่าผมไปสแปมเหมือนเดิมดีกว่า